คุณรู้ไหม ความงามที่ไม่ปลอดภัยมันน่ากลัวแค่ไหน
นี่เธอ ตั้งแต่ฉันฉีดยาที่เนี่ยผัวฉันก็ไม่ชันลงจากเตียงเลยนะ
จริงเหรอ
อ้าวคิวต่อไป
มาแล้วค่ะ เฮ้ยหยกบอสมาได้ไงเนี่ย
พี่ พาพี่กลับบ้านไง
กลับบ้านก่อนนะคะพี่ฝ้ายไป
ไม่ฉันไม่กลับกว่าฉันจะได้คิวที่เนี่ยคือมันนานมากเลยฉันไม่กลับไม่ได้ฉันกลับไม่ได้นี่
ไป มานี่พี่
ฉันจะต้องหาหมอฉันกลับไม่ได้เอ้ย นี่พวกแกสองคนลากฉันกลับจากโรงพยาบาลทำไมอ่ะโอ๊ย แกรู้ไหมว่ากว่าฉันจะได้คิวเนี่ยฉันต้องยัดเงินไปเท่าไหร่อ่ะ
พี่รู้ว่าทำเรื่องแบบนี้มันอันตรายมากเลยนะหยกช่วยพูดให้พี่ฝ้ายเข้าใจหน่อยสิ
พี่ฝ้ายเราไม่รู้ว่ายาตัวนั้นนะเขาฉีดอะไรให้เราบ้างถ้าเกิดพี่แพ้ยาขึ้นมาแล้วมันถึงกับชีวิตพี่จะทำยังไง
มันเสี่ยงจริงๆพี่พอเธอ
แต่ถึงจะมีความเสี่ยงอะโอกาสมันก็น้อยมากเลยนะและอีกอย่างการที่ฉันทำสวยแกรู้ไหมฉันต้องการให้สามีฉันกลับมารักฉันเหมือนเดิมอะ
พี่ฝ้ายนี่พี่ทำแบบนั้นเพื่อแฟนเก่าที่มันนอกใจพี่อะนะ มันเป็นที่ตัวเขามันไม่เกี่ยวอะไรกับพี่เลยแฟนเก่าพี่นะทั้งอ้วนหัวก็ล้านหน้าก็เป็นสิวเขายังไม่มานั่งกังวลหน้าตาตัวเองเลยแล้วพี่อะสวยขนาดนี้จะกังวลหน้าตาตัวเองทำไม
คือฉัน หยกว่าหน้าพี่เล็กลงไหมอะ
ก็เล็กลงนะคะ
ใช่ไหมนี่พี่ไปฉีดหูมาแล้วก็ไปฉีดกระชับหน้ามาเนี่ยพี่ว่าหน้าเล็กลงตั้งเยอะอะ
พี่ฝ้ายพี่ไปฉีดหูมาเหรอพี่ไม่เคยได้ยินหรอว่าฉีดหูมันอาจจะทำให้ติดเชื้อได้นะแล้วฉีดกระชับใบหน้ามันก็อาจจะทำให้กล้ามเนื้อลีบลงดีไม่ดีอ่ะพี่อ้าปากไม่ได้เลยนะ ได้ยินหนูไหมเนี่ย
แต่ว่าตอนนี้พี่ก็ยังไม่ได้เป็นอะไรนี่
พี่ฝ้ายอยู่บ้านปะเนี่ย
หยกบอสนี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
ซ่อนอะไรไว้ข้างหลังอ่ะพี่ฝ้าย
ก็ตั้งแต่พี่ไปทำสวยล่าสุดมาเนี่ยผมพี่มันก็ร่วงเป็นกระจุกแบบนี้เลยอะแล้วนี่ตอนเนี้ยบางจุดมันก็ลาแล้วด้วย
ไหนพี่สัญญากับพวกเราแล้วไม่ใช่เหรอว่าจะไม่ทำอีกอ่ะนี่คงเป็นผลข้างเคียงสำหรับการผ่าตัดที่มันไม่สำเร็จใช่ไหมเนี่ยผมหลุดเป็นกระจุกเลยนะพี่ฝ้าย
แบบมันก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนี่
โอ้ย อุ้ย จริงๆเราก็ไม่ได้มาเดินเล่นแบบนี้นานแล้วนะพี่เนาะ
พี่ฝ้ายโทรศัพท์ตกทำไมไม่เก็บอะคะ
ขอบใจนะ ก็ ตั้งแต่พี่ไปผ่าตัดน่องมาเนี่ยพี่ก็รู้สึกว่าพี่อะ ตัวมันแข็งอะแล้วพี่ก็ก้มลงงอไม่ค่อยได้แล้วมันก็รู้สึกเจ็บด้วยอะ
ผมว่ามันเป็นการทำร้ายตัวเองนะพี่พี่รู้ป่ะเขาทำยังไงเขาดูดไขมันแล้วก็ผ่าตัดน่องพี่มันก็เลยเล็กลงนี่ไง
จริงด้วยพี่ฝ้ายน่ากลัว
โอ้ยแต่ว่ามันก็คุ้มกันนะไม่เห็นเหรอพี่ดูผอมลงน่องก็ดูเล็กลงไม่เป็นไรหรอก
โอ้ยพี่
โอ้ยไปอย่าพูด
พี่ฝ้ายอยากสวยหยกเข้าใจนะแต่ไม่ใช่ทำเพื่อคนอื่นและไอ้คลินิกที่บอกว่าจะทำให้พี่สวยเหมือนดาราเนี่ยมันก็แค่อยากได้เงินในกระเป๋าพี่แค่นั้นแหละ
และนี่คือสูตรลับของทางคลินิกเราครับ
ของนี่จะทำให้ฉันสวยเหมือนดาราตามเล็บที่ฉันส่งให้เลยใช่ไหมคะ
โอ้โหแน่นอนครับคนไข้เพราะของสิ่งเนี้ยสามารถสร้างหุ่นดาราได้20 คนต่อปีเลยนะ
คนเราเนี่ยความสวยมันไม่เท่ากันหรอกนะพี่ฝ้าย จะให้ทุกคนสวยเหมือนกันหุ่นเหมือนกันหน้าตาแบบเดียวกัน บนโลกนี้มันก็คงจะแปลกๆแล้วแหละ
เออบางทีข้อบกพร่องที่พี่มีมันอาจจะช่วยเป็นเกราะป้องกันจากอันตรายก็ได้นะ
กับข้าวกับข้าวอุด
ที่รัก เป็นไรไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ พุงช่วยไว้
อ๋อ พุงมันน้อยมันดีอย่างนี้เอง
มีพุงเล็กน้อยเป็นเกราะป้องกันอวัยวะภายในของตัวเอง น่องหนาเล็กน้อย เจอคนร้ายก็จะได้มีแรงวิ่งหนี
เฮ้ย โอ้โห น้องสาวจะไปไหนจ๊ะ ไปเที่ยวกับพี่ดีกว่าหนุกๆ ไป
ไม่ไปแล้วเว้ย
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนี้นะเว้ย
ความสวยที่แท้จริงเนี่ยมันมาจากข้างในนะพี่ฝ้าย ถ้าพี่ฝ้ายมั่นใจในตัวเองแล้วก็ยอมรับข้อผิดพลาดของตัวเองได้เนี่ยแค่นี้พี่ฝ้ายก็มีคุณค่าแล้ว
อืมพี่รู้แล้ว
สุขสันต์วันเกิดนะคะพี่ฝ้าย
สุขสันต์วันเกิดครับพี่ฝ้าย
โอ้ยนั่งก่อนสินั่งก่อนนั่งก่อน
นี่ของขวัญวันเกิดผมก็ยกตั้งใจเลือกมาให้เลยนะเนี่ย
ขอบใจนะ
ได้ยินข่าวว่าช่วงนี้มีวินัยเยอะขึ้นมากเลยสิหยกบอกว่าถ่ายรูปลงเฟซประจำเลยนะเวลาออกกำลังกายเนี่ย
ก็ตั้งแต่ที่แกสองคนลากพี่กลับมามันก็ทำให้พี่คิดได้ว่าต่อไปนี้พี่จะไม่ทำอะไรเพื่อใครแล้วก็หันกลับมาดูแลตัวเองแต่ว่าเดี๋ยวพี่จะทำของอร่อยๆให้กินนะตอนนี้พี่ขอเปิดของขวัญกล่องนี้ดูก่อนแล้วกัน คืออะไรนะ
เฮ้ย พี่ฝ้าย ใครส่งอะไรแบบนี้มาให้อ่ะ รีบเอาไปทิ้งเร็ว